เอาไม่ปิดไฟ เอ๊ะ
ก็บอกให้ปิดไฟ
แล้วประกอบนี่ก็ ใจใส่จานกับใส่เบรกเรื่องเดียวกันไหม คนละเรื่องเหรอ
คนละเรื่อง
เอาเราไม่ได้ถ่ายฝั่งนู้นมันได้หน่อยเดียวดิ
หืม เราเรื่อง อะไร1 นาที
นี่ไง ใส่ตัวนี้ก็พอดีแหละ1 นาที
เขาอยู่ เขามัน ก็ไปที่เขาเสร็จตั้งนานแล้ว
ก็นั่นแหละมันไอใบมีดไม่ค่อยคมเลยถ้าไม่อย่างนั้นเสร็จตั้งนานแล้ว ปกติเจียไม่นานขนาดนี้ไง ใช่ปะล่ะ